ครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับ ก็วันนี้ยังอยู่ที่แปลงสวนฝรั่งที่นครสวรรค์แล้วเนาะที่เพิ่งน้ำท่วมไป พอดีไปเห็นคอมเมนต์เนาะในในกลุ่มคนปลูกฝรั่งนี่แหละ ว่าเออฝรั่งใบมันเหลือง แล้วก็ใบเป็นเป็นจุด สีม่วงๆอะเนาะ ก็ที่สวนก็ช่วงนี้ก็เป็นอยู่เหมือนกันเพราะว่า ฝรั่งเนี่ยมันโดนน้ำท่วมไปเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะว่าใบเหลืองแล้วก็ เป็นรอยจุดแบบสีม่วงๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็มีวิธีแก้ปัญหายังไงเนาะเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครเดี๋ยวพาไปดูกันแล้วก็หาวิธีแก้ไขเนาะ เนี่ยครับมันก็จะ ใบเหลืองๆแล้วก็ปกติอะถ้าใบแก่มันจะไม่อย่างนี้นะ ใบแก่มันก็จะเหลืองหลุดธรรมดาแต่เนี้ย อันนี้มันจะมีจุดสีม่วงๆที่เกิดเป็นสีม่วงๆแบบนี้เพราะว่าขาดฟอสฟอรัสเนาะแต่จริงๆแล้วนะคนเข้าใจว่าขาดฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะไปใส่ปุ๋ยที่มีสองตัวท้ายสูง ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมตัวกลางอะเนาะตัวกลางกับตัวท้ายสูงเขาก็จะไปโยกไปใส่แปดยี่สี่ยี่สี่อะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ย ไอไอ ไอสาเหตุของโรคขาดฟอสฟอรัสเนี่ย ต้นฝรั่งเราเองเนี่ยใช้ฟอสฟอรัสไม่เยอะนะครับ เป็น เป็นปุ๋ยหลักที่ใช้ฟอสฟอรัสน้อยเนี่ยจริงๆเขาใช้ฟอสฟอรัสไม่เยอะ แต่สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเอ่อ ในดินค่า พี เอช สูง ก็คือดินเป็นกรดเกินไปหรือดินเป็นด่างเกินไป ทำให้ไม่สามารถ ดึงฟอสฟอรัสในดินมาใช้ได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ย ก็วิธีแก้ปัญหาง่ายๆคือโรยปูนขาวก็คือปรับ ปรับดินนะเนาะปรับค่า พี เอช ดินให้ให้มันอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เนี่ยเอ่อก็จะทำให้ต้นฝรั่งเนี่ย หายโรคเป็นโรคใบแบบจุดๆม่วงๆอะไรแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปเติมปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟอสฟอรัสในดินนะมันมีค่อนข้างเพียงพอต่อต้นไม้อยู่แล้วแต่ที่มันไม่สามารถเอาเอาขึ้นมาใช้ได้เพราะว่าเอ่อ พี เอช ในดิน มันไม่เหมาะสมคือฟอสฟอรัสมันจะละลายได้ก็ต่อเมื่อเอ่อค่า พี เอช ในดินอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า หรือถึง เจ็ด แต่ถ้ามันสูงกว่านี้ไปสี่ไปสามหรือโดดไปแปดไปเก้าอะไรพวกนี้เอ่อตัวตัวต้นฝรั่งเราเนี่ยก็ไม่สามารถย่อยอ่าดึงฟอสฟอรัสในดินคือฟอสฟอรัสในดินนะมันก็ไม่สามารถย่อยสลายให้ฝรั่งได้มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ที่ทำให้ฝรั่งเราเป็นใบเหลืองๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ที่เห็นที่สวนผมเป็นอยู่เนี่ยเกิดจากน้ำท่วมเนาะพอน้ำท่วมแล้วเนี่ยน้ำแห้งไปดินตรงเนี้ยมันก็ในน้ำฝนนะมันมีความเป็นกรดสูง แล้วก็เกิดการหมักทับถมของเศษเศษซากพืชซากสัตว์อะไรพวกนี้ก็ทำให้ดินบริเวณตรงเนี้ยเป็นกรด พอมันเป็นกรดปุ๊บต้นก็ไม่สามารถ ดึงฟอสฟอรัสขึ้นมาจากดินได้ก็จะทำให้เป็นใบแบบนี้ แต่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอน้ำแห้งกว่านี้หน่อยเนาะอันนี้มันยังเจิงๆอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวเอาปูนขาวมาโรยเพื่อปรับก็คือวิธีรักษาต้นฝรั่งที่เป็นขาดธาตุฟอสฟอรัสพวกนี้นะ ก็แหมฟอสฟอรัสลิ้นพันเลยวิธีรักษา ต้นฝรั่งหรือต้นไม้ทั่วไปที่ขาดฟอสฟอรัสเนาะก็แค่ปรับสภาพดินนะตรงนั้น ให้มัน อยู่ในภาวะที่ต้นไม้เนี่ยสามารถ สารอาหารเนี่ยสามารถย่อยสลายออกมาให้ต้นไม้ได้ใช้ได้ก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ประมาณนี้เนาะก็วิธีแก้ง่ายเลยถ้าสำหรับสวนผมนะพอผมเห็นเริ่มอาการเป็นงี้ปุ๊บโรยปูนขาวก่อน ปรับสภาพดินแต่มันจะไม่ได้ดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง ครั้งนะต้องโรยบ่อยๆหน่อยแล้วเขาก็จะค่อยฟื้นตัวมาเองแล้วก็ไอ้โรคพวกนี้ก็จะหายไป แล้วก็ ถ้าขาดฟอสฟอรัสมากๆเนี่ยทำให้ลูกแกนต้นแกนด้วย ถ้ามีผลอยู่ผลก็จะแกนแล้วก็บางทีอาจจะร่วงได้แล้วก็เอ่อ ถ้าต้นยังเล็กอยู่ก็จะทำให้ต้นชะงักการเจริญเติบโต เนี่ยแบบนี้แทบทั้งนั้นเลยนี่คือขาดฟอสฟอรัสเพราะว่าจมน้ำมานานเนาะ โอเคครับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเนาะประมาณนี้คือช่วงนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่า น้ำยังนองสวนอยู่เลยคงต้องปล่อยให้ดินเขาแห้งกว่านี้หน่อยไปเหยียบถ้าตอนนี้เดี๋ยวจะ ทำให้รากเขาเสียหายไปกันใหญ่ เนี่ยดู ผมไม่ได้ห่อ คือตั้งแต่ ตั้งแต่น้ำท่วมก็ไม่ได้เข้ามาดูไม่ได้เข้ามาห่อเลย อืม อ่อน แต่ไม่มีหนอน อืมแต่ยังหวานอยู่เลย อืมแล้วก็ เรื่องที่ ฝรั่งบำรุงยังไงให้หวานนะ ผมไปได้ผมไปได้ความรู้อีกชุดหนึ่งมาเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอธิบายให้ฟัง ความหวานของผลไม้เนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการบำรุงอย่างเดียวการบำรุงก็มีส่วน ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งเนาะที่จะทำให้ผลไม้หวานขึ้น แต่เดี๋ยวไว้แบ่งเป็นอีกคลิปเนาะอันนี้พามาดูเรื่องปัญหาปัญหาต้นขาดฟอสฟอรัสทำให้ใบเหลืองแล้วก็ใบเป็นสีม่วงจุดแบบนี้ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เผื่อใครกำลังประสบปัญหานี้อยู่ก็จะได้เอาไปปรับใช้ที่สวนนะเนาะ ก็ทางนี้ก็คงต้องรอให้น้ำแห้งอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวบำรุงอะไรเพิ่มเติมดูแลรักษาอะไรยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีเนาะวันนี้ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ก็งานเยอะไม่ค่อยได้กลับด้วยก็แล้วก็น้ำที่สวนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่ยังแฉะๆอยู่ ก็ตอนนี้ก็ปล่อยเขาไปก่อน ก็ได้แต่เฝ้าดูแล้วก็เดี๋ยวเริ่มแห้งแล้วเราค่อยมาใส่ปูนขาวอีกทีนึงโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ